มันสิเปื้อนเปื้อนก่อนวะเปื้อน
เออแจ๋ว
มันสิเปื้อน สวัสดีทุกคนนำนะครับผมอ่านเม่นใดบ่ท่านต้องขออภัยนะครับขอบคุณทุกคนหลายๆครับผมบ่เคยมีคนเขาเบิ่งหลายปานนี้จักเทื่อนะครับ ฮอดไสแล้วฮอดขอนแก่นครับ
ฮอด
ฮักแท้แด่น้องหลาหลานางเอ๋ยเอาคนนี้เป็นคนสุดท้าย
คอยเตือนก็บ่
ยอมฟัง
ย้อนว่าฮัก
โอ้ยเป็นแม่มยังดอกบักค่านี่ไหม
เห็นก้อนขี้เป็นทองคำใดตายแทนก็ได้ หากเธอต้องการ ให้ถามแน่เจ้าบอกเคยแค่กันเลยแม่นบ่ ให้อ้ายถามสักพอไอ้คำว่าพอเจ้าสิพอมือใด ให้ถามแน่คนจังเจ้ามันมีบ่หัวใจ ให้เลิกกันก็ได้บอกกันแน่ก่อนไป หัวใจเจ้ามี อยู่บ่
เจ้าคือกล้าแอบ
มีคนใหม่
อยากสิเห็นกันตายแม่นบ่ ตัวกันทักเป็น
ไปไล่หลอก
บ่เพียงพอ
โอ้มองเห็นตัวนี้คันเท้าเลี้ยวขวาไปที่เป็นสารคาม
หรือศาสตร์ก่อนอ้ายมันเคยนอกใจเจ้าจังได้
กลับมาเอาคืน
บ่ฮักกันแล้ว
ก็อย่าทนฝืนขอยืนคำทาง ก่อนสิไป ให้ถามแน่เจ้าบอกเคยแค่กันเลยแม่นบ่ ให้อ้ายถามสักพอให้คำว่าพอเจ้าสิพอเมื่อใด ให้ถามแน่คนจังเจ้ามันมีบ่หัวใจ สิเลิกกันก็ได้บอกกันแน่ก่อนไป หัวใจเจ้ามี อยู่บ่ ให้ถามแน่เจ้าบอกเคยแค่กันเลยแม่นบ่ให้อ้ายถามสะพอไอ้คำว่าพอเจ้าสิพอเมื่อใด ให้ถามแน่คนจังเจ้ามันมีบ่ หัวใจ สิเลิก บอกกันแน่ก่อนไป หัวใจเจ้ามี อยู่บ่ บอกกันแน่ก่อนไป หัวใจเจ้ามี อยู่บ่ 92คนแล้วทุกคนเอาให้100เลยถึง100ไหมฮะ เจ้ามี เสียงนี้ยังสูง เจ้ามี ที่จะอะไรมันหลอกจากปอดวะเจ้ามี มันจะกูก็บีบเสียงขึ้นเก่าไหมเจ้ามี อยู่บ่ อย่าออกมา อย่า108คนแล้วครับผม บายสีลมโดยเจณัฐกร
เห็นบอกกูเลือกเวลาเปิดถึงบอกกูเปิดตอน100 คนน่ะ
ฮะ แมน พโนโนพนมไหวมือสั่นวันดีวันจะเข้าบ่ายสี
ยกมือย่อพนมไหวมือสั่นวันดีวันที่เขาบายสีแฟนอีหลีดอกของอายอายผู้เป็นผู้สู่เก่า
เอาให้เบิ่ง ให้เปิดฟังหน่อยเดียวเนาะ
เขามาเป็นแขกรับเชิญคงบ่ได้เป็นส่วนเกิน
บ่ต้องเต็มเพลง
บ่มวนวัน
งานบุญเจ้าอยู่นอลา
บ่แม่นมันสิเขาเวลา เขาเจ้าบันทึกได้ไปลงอยู่แล้ว
เบิ่งหน้าเจ้าสดใส
แล้วมันสิบ่เซอร์ไพรส์เวลาแบบเต็มเพลงแหม
ใช้ไล่ก็มือก่อนมือที่เจ้าเคยนอนเคยกินอยู่ดอกกับอายเหลียวเบิ่งผู้เจ้าบ่าว
เอาฮุกเดียวนะครับ
เพลงยังบ่ทันได้ออกเนาะ
ผู้เจ้าสาวก็ดีเบิ่งทั้งญาติแน่ตีเห็นพากันยิ้มอยู่ว่าหัน
ไอ้บ่ได้สิอิน ไอ้ก็มีแต่เศร้า ไอ้บ่ได้คือเจ้า คือเขาที่มีแต่สูง
ให้ขี้ดินหมด ให้ร่างมันสุดทาง
เสียงโห่แซว
ผู้สาวอายเขาพา
ไอ้เขาภาคฝันแล้ว
เจ็บพอสิตา
พอเมื่อกี้เนี่ยประมาณแบบน่าจะเศร้ากันดีเนาะ
โอ้ย
ให้ใจมันตายให้มันตายดับคาสามองนี้จนหอดวินาที
งานสุขวัญแล้วน้ำตาอ้ายไหลตามเสียงโฮแซวเบิ่งเขาลุกกันแล้วใจมีแต่แนวสิแอวหา เปิดมาจากน้ำตาดิ่งพอสุภาไรออกมาข้างงานเจ้าสุภาพันธ์มันบ่เป็นดังฝันเจ้าว่าฮักเฮาสิมันแต่ว่ามันบ่แม่นคือคำเจ้าเว้า เจ้าเศร้าฮักกันที่อ้ายลืมมือนั้นทิ่มมันไว้กลางคันที่ตายซาไปโลดหักที่อ้ายสร้างมา มันบ่มีคุณค่าทางใจ
104 คนขอบคุณ 107 คนครับ 108คน
เจ้าเลยบ่ ลา
เสียดายเขียนบริษัท MV ครับ เอาไว้ครึ่งเดียวครับผม เพราะว่าเราจะรอฟังดู MV เต็มกันนะครับ ให้ใจมันตาย
ซ้าย
สิมาเลี้ยวซ้ายไปใส่สาว เอ้ามันคือสิพาเข้าไปเสียรอบเมืองวะหรือว่าเสียรอบเมืองมันไกล
ไปสิรอบเมืองมันบ่ติดไง
บ่ไปตามมันจัง
เออ
เติมจักบาท
เต็มถัง
98เนาะ98เนาะ98เต็มถัง
99
พูดเพราะๆเนาะน้องอามเลยแม่นแน่ๆวะแม่นครับ ปกติอามก็เป็นคนเว้าจังซี่ล่ะครับแบบ
โอ้ย
เอ้า <laughs> ก็ได้ยินหมู่เว้าจังซี่ก็รู้สึกบ่ค่อยสำบายใจเท่าใดครับ
อืม
91เนาะเพียนแม่นบ่
ไปเข้าไปไหมล่ะโอ้มันตัดหนาไปแล้วเนี่ย
เอ้านี่ล่ะนี่ล่ะ
เนี่ย
ได้มีบ่ใบขับขี่น่ะ มีบ่
มี
โอ้ยไปตัดหน้าจังได๋ตัดก็ต่ำกันนั่นตัวไอ้ครับผมเว้าม่วนๆได้อเว้านำอันพนักงานน่ะลองเว้าม่วนๆนำพนักงานดูเอาโอ้ยกูบอกก็ได้วะเอาอันนี้ลงมา
โอ้91เต็มถังครับ
91เต็มถังครับเว้าม่วนๆนำเขาเจ้าครับผม
เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอา เบิ่งเอา ให้เบิ่งเอา ความจริงเอา อย่ามาเบิ่งตอนนี้ครับ เบิ่งความจริงเอา
ค่อยๆเติมนะครับ พี่ไม่ต้องรีบครับ ยังหอยคอนแกนเจครับครับ
ให้มันขับไปแต่นี่เลยมันขับมา100กว่ากิโลเหรอ
อยู่ตั้ง3ชั่วโมง
เอ้า
แบ่งกันคนละครึ่ง
เอาให้
อิ่มแล้ว
กูก็อิ่มแล้ว
ทุกคนทำอะไรอยู่ครับตอนนี้เนี่ย
ไม่อิ่มปะ
ต้องว่าแบบอามครับเพราะน่ารักแม่นบ่ครับแม่เน่ครับ โอ้ยอามก็ว่าจังซั่นล่ะครับ เติมโดนแม่นะว่า
อีกอย่างนะ
ค่อยๆเติมได้ไอเด้อ
จังครับจังครับ
ตายแล้วเปอร์เซ็นต์ถ้ามึงโมปาก
อ่า
ว่าแบบก็ถ้าไปอาบน้ำคนลุกนะเอามันก็เพิ่มเสียงเอง
มันไปถึกได้แล้วนี่นะ
เอามา <laughs> กูก็ว่าอยู่ วันรถมึงหลอน ปี้ทำงานแอบดูน้องๆ
ปี้ทำงานเนี่ย พูดก็พูดไม่ได้แล้วเนี่ย ปี้ทำงาน
ปี้ทำงาน มึง
แอบดูน้องๆ
มึงพูดเหนือ แต่ว่ามึงพูดออกทางใต้ แรงทองแดงอ่ะ กูอยากได้ลงศิลาสู กูสิไป
เนี่ย มันมี เขาก็เฮ็ดฟองมาให้มันเป็นมันๆ ว่ะ เขาคือใส่ว่ะ มันคันคอ
มึงเห็นกูบอกเขาบอกยังไง ห้ามมีฟองนะ
เออ บ่ฟองว่าสิ
กูขี้ไป ขอเคี่ยมได้ปะ
อีก 100 เมตร
บ่มันเขาใส่ครีมเทียมนำบ่เนี่ย กูเบิ่งทรงเนี่ย แม่งมัน มันมาก
ทำงานไปแอบเบิ่งไป เดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณพี่เป้ครับ ขอบคุณพี่เป้ครับ ขอบคุณพี่อ้อยครับ แซ่บ
มัน มันคัก
เจ้าบ้าน
โอ้ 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 กูลืม กูลืม โทรศัพท์กูอยู่เดี๋ยวนะ
พันเท่าไหร่นี่เขต
จัก 1,080 บาท
โอ้
1,070
ไอโอนจ่ายครับ
สแกนจ่ายครับ เดี๋ยวมีครับ มีครับ
มีครับ สำหรับอะ บ่ค่าเขียนแล้ว ร้องเพลงแต่เช้า ร้องเพลงเบิ้ล ปทุมราช
เป็นหยัง
เพิ่นก็ดีดแล้ว
นอนหลาย อย่าเชื่อมันหลายเด้อ
กูร้องเพลงแต่เช้า หยังร้องเพลงปทุมราชอยู่
มึงร้องเพลงเบิ้ล ปทุมราชมื้อเช้านี่
กูร้องตอนใด
คันกูบ่ฝัน
มึงฝันเถอะ
กูบ่ได้ร้อง กูยังบ่ได้ร้องเพลงเลย กูสิเอาอันเสียงใดไปร้องเพลงมื้อเช้านี่นะ กูไออยู่ว่าซั่น กูบ่ได้ร้อง บักนี่ฝันแล้ว กูว่ามึงเป็นบ้าบ่
เอามึงร้องเพลงกัน อ้ายฮักอ้ายเด้อ มึงร้องเพลงเบิ้ล ปทุมราช
กูบ่ได้ร้อง
ไอ้มีเหตุผล กูฝันแต่
กูบ่ได้ร้อง กูสิเอาเสียงใดไปร้องเพลง กูถามดู
ฝันว่ามึงร้องเพลงติ กูคือเป็นบ้าเป็นบอใช่ปะ
มึงร้อนแล้ว เอาโทรศัพท์กูอยู่ไหนบัดนี้ เอา
ขอโทษครับ
แป๊บหนึ่งครับ เอาโทรศัพท์กูอยู่ไสก่อน มึงสแกนจ่ายได้ติบัดนี้
ดี อย่าเชื่อมันหลายเด้อ GPS ครับ แค่ฟ้าเดียวกัน อามฝันติหรือความจริง คันมันบอกว่ามันบ่ได้ร้องแสดงว่าอามฝันครับ
มึงเบลอกูว่า
อะไรนะ
โอ้ มันก็สแกน มันก็ 1,070 บาทอะเนาะ
นี่ครับ เดี๋ยวเขาจะตรวจสอบสักครู่ ก็เพิ่นสิตรวจสอบอยู่พุ่นละ สรุปฝันครับผม สรุปฝันว่าเขียนร้องเพลงเบิ้ล ปทุมราช กูก็นึกว่ามึงเป็นคนร้องเมื่อเช้านี่ แสดงว่ากูฝันใช่ไหม
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ โอ้ มีบัตรส่วนลดพร้อมวะ เอ้า
เอาฝาไปไหนวะ เอาไปไหน เอา เออ อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่
มึงนี่เป็นตาลืมเหมือนนี่ดูเนาะ
บ่ต้องพูดถึงเลยเรื่องลืม
ฟีลแบบกำลังสิย่างขึ้นไปเอาอันผ้าห่มอยู่เทิงเฮือนเนี่ย สมมุติ แต่ว่าเห็นไฟบ่ทันเปิด ไปเปิดไฟแล้วก็ย่างลงมาซื่อติ <laughs> เฮ็ดแนวอื่นก่อนแล้วก็ลืมแนวสิของสิเฮ็ด
ทำบ่ติดตัวคือเฮีย กูบอกซื่
เขตละเมอหรือเปล่า บ่แม่น บ่น่าจะเขตละเมอร้องหรอกครับ อาร์มนี่น่าจะฝันว่าเขตร้อง
โอ้ย ผมสิมาละเมอหยัง
จำเพลงนี้อยู่ เห็นบักเขตร้องอยู่ไสจักหม่อง
ก็
อยู่นั่นเด้ อยู่เสถียร
เสถียรดิ
เออ
เออ ว่าฝันแน่ๆ เลย
กูสิมาร้องหยัง
กูปานนั้นบ่ ฝัน
กูแทบสิบ่ได้ร้องเบิ้ลปทุมราชเลยช่วงนี้ มื้อนั้นมันบ่มีเพลงเลือกซื้อ มันบ่แม่นคาราโอเกะ มื้อนั้น มันบ่แม่นคาราโอเกะในยูทูบที่เฮาเลือกได้ มันเป็นลิสต์เพลงที่เฮาเลือกมา แล้วเฮาต้องเลือกอยู่ในหั้นเนาะ ก็เลยร้องเบิ้ลปทุมราชซื่อ
เชื่อใจอ้ายเด้อ หรือมึงร้องเจ เจมึงร้องเพลงเบิ้ลปทุมราชบ่
บ่ บ่ บ่
ฝันแต่สิแม่นละติ แต่ฝันว่าเจ้าของแต่ติดโควิด
สิไปหาซื้อผงละลายท่อน้ำเสียอยู่ในบัดนี้
กูฝัน
อยู่เซเว่นก็มี
บ่
มีบ่จัก
หายากดิ
เซเว่นบ่มีเด้อ
อันนั้นไปเซฟมาร์ท
กูไปหาซื้อน้ำส้มแบบนั้นใหญ่ๆ ท่อน้ำบ้านบ่เจตัน ก็บ่สั่งไว้เนาะ อันมิกกูยังมาบ่ฮอดเทื่อติ
กำลังจะ
มิกใหม่อีกบ่โซ
เพราะอันเก่ากูก็พังดิ
เครื่องเดียวกันกับกูนี่บ่
เออ
เอ้า แล้วมึงสั่งตัวใหม่อันเก่าหรือว่าสั่งอันใหม่ เอ้า มึงคือสั่งได้วะ อันที่กูเฮ็ดรีวิวไว้นั่น เพจที่กูส่งให้สูนั่น มันนั่นลบออกแล้วดิ
เอาก็สั่งร้านใหม่ตัวหามึง
บ่
โอ้ โอ้ อาม
อีหยังวะ
กูถามได้ มึงมีสมองไปขันหัวซื่อนี่บ่
ร้านใหม่มันบ่มี
โอ้
กูว่ามึงบ่ได้อันเก่าไป มึงส่งลิงก์มาให้กู เพราะว่าซุมมาเม้นกูมันก็มาเม้นอยู่ มันอยากได้ตาม แต่ว่ากูคลิกเข้าไปตามลิงก์แล้ว ร้านมันลบรายการนี้ออก
มันลบรายการออก กูก็คือกัน กูก็เลยหาอยู่ร้านใหม่
สรุปไผร้อง สรุปฝันครับ
สรุปว่าฝั โอ้ คอกูตาย
ตอนแรกว่าสิไปถิ่มไว้ บขส. เนาะเจเนาะ ก็เลยแบบฮึดใจใหม่ ก็เลยขี่รถกลับมาหาหมู่ครับ บอกว่าแบบเฮ็ดบ่ลง เฮ็ดบ่ได้อีหลีว่าซั่น
เฮ็ดได้
ถิ่มหมู่บ่ได้ว่าซั่นเนี่ยครับ
เฮ็ดได้ เฮ็ดได้
ยังไม่จบ
เหตุการณ์บ่ปกติ ซื่อให้เหตุการณ์ปกติ กูถิ่มสูไว้อีหลีแล้ว เซิร์นแล้วกู
สำบายดีพี่น้อง
ฮอดบ้านกัก
สวัสดีชัดจังด้วยจ้า ชัดจังสบายดีไหมชัดจัง อย่าเถียงกัน เป็นเรื่องปกติครับ